โรงเรียนบัวดงมันวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลคำนาดี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นายถวิล พนมเขต ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีเขตพื้นที่บริการจำนวน สาม หมู่บ้าน คือบ้านบัวหมู่เจ็ด บ้านบัวหมู่สิบสาม และบ้านดงมันหมู่สี่ บุคลากรและนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีครูและบุคลากรทั้งหมด สิบเอ็ด คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด คน รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อพิจารณาในการเลื่อนขั้นเงินเดือนของนายถวิล พนมเขต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบัวดงมันวิทยา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การดำเนินงานของโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ปรับปรุงกระบวนการบริหาร การปฏิบัติการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐานตามนโยบายของต้นสังกัด ดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำข้อมูลและปัญหาไปสู่การกำหนดเป้าหมายนโยบาย กลยุทธ์ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมประชุมเพื่อรับนโยบาย แนวทางการดำเนินงาน และรับฟังความเคลื่อนไหวของการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ด้วยวิธีการ พี แอล ซี และ Active Learning ได้ดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม การดำเนินงานเพื่อเป็นการตรวจสอบ เสนอแนะ แก้ปัญหา และเป็นการให้กำลังใจ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุนให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้ ประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย และใช้สื่อ ไอ ซี ที ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนให้เท่าทันสถานการณ์ปัจจุบัน ภายใต้นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และมีการกำกับติดตามผลการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา จัดให้มีการบริหารงานการเงินและบัญชีอย่างเป็นระบบ ดำเนินงานถูกต้องตามระเบียบของทางราชการอย่างมีคุณภาพ รวดเร็วและเป็นปัจจุบัน มีการวางแผนการจัดการบริหารงานบุคคล เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร โดยจัดทำมาตรฐานภาระงานของบุคลากรให้ชัดเจน มีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการสร้างขวัญกำลังใจอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม มีแผนโครงการพัฒนาอาคารสถานศึกษาและสิ่งแวดล้อม ประสานความร่วมมือจากชุมชน ในการมีส่วนร่วมพัฒนาอาคารสถานศึกษา มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ตามความต้องการของหน่วยงาน ข้อมูลมีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เชื่อมโยงข้อมูลจากภายนอกอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียน และมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับงานกิจการนักเรียน จัดให้มีระบบป้องกันแก้ไขพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สรุปรายงาน และนำผลไปใช้ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนา ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนคุณธรรม กิจการสภานักเรียน โรงเรียนสีขาว โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพอนามัย จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ระบบคัดกรองนักเรียนยากจน ด้านการพัฒนาตนและพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนการจัดการบริหารงานบุคคล เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร โดยจัดทำมาตรฐานภาระงานของบุคลากรให้ชัดเจน มีการส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการสร้างขวัญกำลังใจอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม สร้างโอกาสในการพัฒนาได้ทุกสถานการณ์ เป็นผู้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง สามารถปรับงานให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และสามารถจัดการกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้สอดคล้อง สมดุล และเสริมสร้างซึ่งกันและกัน มองเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรอบด้าน รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงในอนาคต แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา เป็นผู้รอบรู้ ทันสมัย ทันโลก รู้อย่างกว้างขวาง และมองไกล ผู้บริหารมืออาชีพจึงต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกทุกๆด้าน จนสามารถสนทนากับผู้อื่นด้วยข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย และนำข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ได้รับมาใช้ในการพัฒนางาน และผู้ร่วมงาน การตื่นตัว การรับรู้ และการมีข้อมูลข่าวสารสารสนเทศ นำมาซึ่งการยอมรับและความเชื่อถือของผู้ร่วมงาน การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้กับทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ตลอดจนรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม จนเป็นที่ยอมรับและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและชุมชนด้วยดีเสมอมา